โอ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชม เดี๋ยวทำไมตัวละครกูเป็นอย่างนี้ นี่ตัวละครกูต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่แบบไอ้กล้ามโตแบบนั้น ไม่คิปเปอร์กู so sad guy โอเค กูท้อดูแขนแบบเอกเลยเนี่ยดู โอเค ผมก็จะมาบอกวิธีรัดวิว ซึ่งก่อนอื่นเราต้องใส่โค้ดก่อนเว้ย 7.5K life ปึ๊บ ได้ 100,000 เยอะอยู่นะ TH ใช้ได้โค้ดเดียวเนี่ยนะ โอ้โห เมื่อวานก็น่าจะใส่ไปหลายคนแล้วนะ ผมมาดูก่อน ก่อนอื่นถ้าวิธีรัดเวลเราจะ โอ้โห โคตรแหลกเลย แหลกจัดๆ ทำใจแล้วกันนะ ทำใจแล้วดูต่อไป ก่อนอื่นเราก็ต้องมาขึ้นมาข้างบน มันแหลกจริงๆนะเนี่ย แหลกไป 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 ทำใจแล้วกัน ก็ดูผมอย่างนี้แหละ ใครทนไม่ได้ก็ทำใจ ทำใจ ดูดิ แหลกแหลกมาก ขนาดเล่นปกติมาอัดคลิปก็แหลกนะ มาอัดคลิปคือแบบแหลกกว่าเดิม นี่ ให้เราขึ้นมาชั้น2เรียกว่าชั้น2เหรอ นั่นแหละ แล้วก็มาทางซ้าย ซื้อดาบ ซื้อปืน 150,000 150,000 ว้าว ไอ้ 150,000 170,000 very good โอเค ไปอีก ID แป๊บนึง สักครู่ เปลี่ยน ID เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้กูคุยกับท่านผู้ชมก่อน ก็ ID นี้เพราะผมมีปืนคู่ไง ก็ต้องไปซื้อปืนคู่แล้วก็มาที่เกาะอาลง เฮ้ย มันแหลกจังวะเฮ้ย เนี่ย พอเรามาเกาะอาลงใช่ไหม ให้เราไปรับ quest ด้วย โอ้แหลกนะ ให้เราไปรับ quest ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ให้กูรับ quest ก่อน นี่ให้เรามารับ quest ตรงนี้ ผมแนะนำให้เอาเป็นแค่ 20,000 ก่อน เดี๋ยว very good very good โอเค ผมมาสอนเลยแล้วกัน ผม ทุกคนให้ทุกคนไปรับ quest กันนะ พอรับ quest เสร็จให้เรามาที่หลังคาเหลือง หรือตรงไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำหลังคาเหลือง ขึ้นไป ก่อน พอขึ้นเสร็จให้เราใช้ปืนคู่เว้ย ไม่สิ ไม่ดิ เราต้องอันนี้ก่อน ชิปล็อก แล้วก็ขยับมา เกือบตกอะแบบขอบเลยขอบๆแล้วก็ใช้ปืนยิง โบเบโบเบเฮ้ย ไม่โดน โบเบโบเบไม่โดน ขยับอย่างงี้ แล้วก็โบเบโบเบเห็นไหม ง่ายไหม ง่าย easy เนี่ยยิงเงี้ยโบบะโบบะโบบะตอนแรกๆเราก็ยิงทีละ12ประมาณนี้มั้ง โคตรเบา เดี๋ยว เนี่ยทำแค่นี้ easy ไหม ส่วนวิธีหาผลเหรอ ผมแนะนำนะ ให้หาก่อนนี้แหละ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องฟาร์มก่อนนี้แหละ ถ้าเราแบบ เนี่ย เราจะดูข้างล่างเนี่ยว่า เอ้ย ผล ผมลืมบอก ผลจะเกิดทุกๆ30นาที ซึ่งตอนนี้52ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดหรือเปล่า ผมก็จะหาดูแล้วกัน เนี่ย หาแถวก่อนนี้ก็พอ ถ้าไม่เจอก็ออกเข้ามาเลย แล้วก็รอ1ชั่วโมง2เอก1ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็30นาทีอะไรพวกนั้น เนี่ย ก็เดินหาไปเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดตรงไหนบ้างนะ แต่ก็หาตามต้นไม้ไปเลย คลิปบอกจุดผลก็อาจจะมีนะ หรืออาจจะมีคนทำไปแล้วก็ลองไปหาดู ไอคลิปลัดเวลนี่ผมก็ยังไม่รู้นะว่ามีคนทำหรือแล้วหรือเปล่า แต่ผมก็มาทำหน่อยแล้วกัน เนี่ยเราก็หาไปเลย แล้วก็ผมแนะนำนะ ถ้าท่านผู้ชมมีตังครบ500,000ให้เราไปซื้อไอ้ ที่รับ quest เพิ่ม มันจะอยู่ก่อนแรก ใช้ตัง 500,000 นะ เชื่อผมมันคุ้ม ซื้อมาเถอะ ไม่ต้องไปซื้อขาดำอะไรไร้สาระ ไปซื้อไอ้รับ quest ดีกว่า มันคุ้มกว่า จะได้เก็บตังค์เยอะๆด้วย เนี่ย ถ้าเราไม่เจอผลอย่างนี้ก็แบบ มันก็อาจจะยังไม่เกิด เราก็รอไปอีก ให้ถึงครึ่งชั่วโมงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมต้องรออีก6นาที โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกัน ส่วนวิธีฟาร์มของผม ผมก็จะฟาร์มอย่างนี้ เพราะผมใช้ผลบาร์กี้ เนี่ย ยิงโบเบ้โบเบ้อย่างเงี้ย ส่วนสำหรับคนที่ไม่มีผลปีศาจก็ผมก็แนะนำใช้ปืนอย่างนี้เหมือนเดิม เนี่ย อย่างเงี้ย ยิงปิ้วปับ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  เนี่ย อย่างเงี้ย มันมีคนแบบ เดินมาเห็นผมแล้วก็บอก เฮ้ย เจอโป ผมก็แบบลงจากบนหลังคา เอ้ย ไม่ใช่โปนี่หว่า <laughs> Very good เนี่ย ผมก็จะฟาร์มอย่างเงี้ย ง่ายไหม แล้วก็เผื่อคนถามว่า รับ2 quest มันดียังไง เห็นไหม ว่ามันขึ้น เนี่ย ขึ้น2 quest เลย1ตัวเนี่ย เห็นไหม easy เดี๋ยว อันนี้ใครวะ อ๋อ เนี่ย ผมก็จะฟาร์มอย่างงี้ ถ้าคนมีผลปีศาจก็อยู่บนหลังคานี้แล้วก็ใช้ skill ไป โบเบโบเบ ไหม easy ไหม ใช่แล้ว easy เออใช่เกมนี้มันแบบ stat มันเหมือนแบบสตีฟวันพีใช่ไหมคือต้องต่อยต้องอะไรเอาเอง ซึ่ง stat ผมก็ประมาณนี้ ดาบผมไม่ค่อยใช้ดาบมันกระจอกเกินไป ถ้าจะใช้ใช้ปืนดีกว่า หรือใช้ผลก็ได้ นี่ผมก็มีผลบักกี้ซึ่งมันตีกว้างมาก ที่จริงผมก็ไปเจอผลไฟแหละแต่ผมมีผลบักกี้ไงผม มันรีผลก็500 Robux ซึ่งกูมีเท่าไหร่นะ35 very good ฟาร์มไปอย่างเงี้ย ยิงมา เป้ง ในโทรศัพท์ก็จะเล่นยากนิดนึงแต่ก็เล่นง่ายนิดนึง สรุปมันง่ายหรือยากวะ เนี่ย เห็นไหมพอมันเสร็จ quest มันก็จะเสียทั้ง2 quest ซึ่ง เราก็จะได้ตังมา 200,000 เลยเอ้ย 200,000 อ่ะ 100,000 เลยทีเดียวเพราะว่า quest มันทีละ 50,000 เป็นไง easy ไหมล่ะ จะว่าไปมันกี่นาทีแล้วมั้งเนี่ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าโอเค ไหนดูสิ อีก2นาทีเหรอ ลองหาเลยแล้วกัน หาวนๆไป2นาทีเดี๋ยววะ กูว่าแล้ว ผมขอจัดการก่อนหรือเนี่ยจะทำวิธีนี้ก็ได้ โบเบโบเบโบเบ ยังไงปืนโกงไหม ในโทรศัพท์มันก็พอเล่นได้อะ แต่ในโทรศัพท์มันวิ่งแล้ว ยิงลำบากนี่เห็นไหมมันจะ <laughs> พุ่งไปไหนก็ไม่รู้ ฮัลโหลสวัสดีครับไม่จีกูใช่ไหมครับไม่จีใช่ไหม ไม่จีก็เฮียไง โบเบโบเบโบเบ โบเบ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  ส่วนสำหรับวิธีฟาร์ม defense ผมก็ไปเห็นคนอื่นเขาทำกัน เนี่ยวิธีฟาร์ม defense สำหรับคนมีผลปีศาจนะโดดลงไปเลย ปึ๊บ ค่า defense เราก็จะขึ้นปึ๊บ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 เดี๋ยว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 ใครเนี่ย in combat in combat in combat อ๋อข้างหัวไม่โดนนี่หว่า โปเหรอวะ ก็ไม่ น่าจะเป็นผู้เล่นเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะอย่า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 ข้างหัวกูไม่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  ไม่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  อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเอาจิตต้นไม้เอาเอาเอา อย่านะเว้ย อย่าเข้ามาพวกโรคจิต โอเคผมก็จะรออีก30วิ
2,000 years later.
โอเค1ชั่วโมงละ ถ้าสำหรับใครที่แบบฟังผมไม่ค่อยรู้เรื่องก็กลับไปดู ใช่แล้ว เพราะผมก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก แต่ก็ยังจะทำคลิปอะ เนี่ยเราก็ถ้าจะหาผลเราก็หาไปเลย บางครั้งก็อาจจะเจอผลดีหรือก็ผลเกลือหรือไม่ก็ใช่ เก็บกล่องก็มีโอกาสสุ่มผล drop ผลด้วย กด ปุ๊บ ได้ตังค์ กดได้2รอบเอา2รอบเฉย อย่างเงี้ย ได้ตังค์คือเกลือ ตังค์ 2-3 พันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก นะแล้วก็วิ่งหาไปเลยถ้าไม่เจอก็ไปเกาะอื่นแล้วไม่ก็ออกเข้าเกมใหม่เลยก็ได้ นี่ผมก็จะวิ่งหาอย่างนี้เลยถ้ามีคนถามว่าเฮ้ยมึงมีผลบักกี้ทำไมมึงไม่ขี่รถไปวะ มันขับยาก <laughs> มันขับยาก มีผลบ่ ผล ไม่น่าจะมีนะ มีไม่เอ่ย ลองหาด่วน ลองหาให้ทั่วทุกต้นไม้ ทุกต้น เฮ้ยมีกล่องนี่วะ เอาผลไม่กู้ถึงเอามาว่ะเอามาก็ไม่ได้ กินไม่ได้อยู่ดีปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้ผล โอเคไม่มีปิดคลิปถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบาย